สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน เรื่องของดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในช่วงนี้ เพราะนอกเหนือจากการลดดอกเบี้ยครั้งประวัติศาสตร์ของสหรัฐ และการขึ้นดอกเบี้ยครั้งประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ก็ยังมีการลุ้นกันอยู่ถึงอนาคตของดอกเบี้ยของประเทศไทย ว่าจะไปในทิศทางใด แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าการขึ้นหรือลดดอกเบี้ยเป็นนกลไกที่มีความซับซ้อนที่ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่ยังส่งผลถึงค่าเงิน ราคาของทองคำและการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันเรื่องดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และไทยกันนะครับ โดยจะลงลึกถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจในหลายมิติ ว่ามันเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไร แล้วอย่าเพิ่งเห็นว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะครับ แม้แต่การลดดอกเบี้ยของสหรัฐก็ยังส่งผลต่อเงินในกระเป๋าของพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดก็ได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากนะครับ การปรับดอกเบี้ยของเฟดนั้นเป็นความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่าง สอง ปัจจัยหลัก หนึ่ง คืออัตราการว่างงาน และ สอง คืออัตราเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยนโยบายเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ เมื่อเฟดลดดอกเบี้ยก็จะเกิดผลกระทบดังนี้ หนึ่ง การกู้ยืมเงิน ดอกเบี้ยที่ต่ำจะทำให้ต้นทุนของการกู้ยืมเงินลดลงสำหรับทั้งภาคธุรกิจและผู้บริโภค สอง การลงทุนที่เพิ่มขึ้น ธุรกิจมีแนวโน้มที่จะลงทุนมากขึ้น เมื่อต้นทุนในการกู้เงินถูกลง สาม การบริโภคที่เพิ่มขึ้นและผู้บริโภคก็มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายมากขึ้น โดยเฉพาะในสินค้าราคาแพงที่ต้องผ่อนชำระ อย่างเช่นบ้านหรือรถยนต์ และ สี่ เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นของการใช้จ่ายและการลงทุนอาจจะนำไปสู่เงินเฟ้อที่สูงขึ้น และเฟดมีเป้าหมายหลักอยู่ สอง ประการ หนึ่ง ก็คือการรักษาเสถียรภาพด้านราคา โดยมีเป้าหมายเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และ สอง ส่งเสริมการจ้างงานอย่างเต็มที่ โดยพยายามรักษาอัตราการว่างงานให้อยู่ในระดับที่ต่ำอย่างยั่งยืน การลดดอกเบี้ยในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเฟดได้มองว่าเงินเฟ้อได้ชะลอตัวลงแล้ว และต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อป้องกันการเกิดภาวะถดถอย และรักษาระดับการจ้างงาน และการตัดสินใจของเฟดมีผลกระทบไม่เพียงแต่ต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ แต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจของโลกอีกด้วย หนึ่ง ค่าเงินดอลลาร์ การลดดอกเบี้ยมักจะทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง เมื่อเปรียบเทียบกับสกุลเงินอื่น อย่างเช่นเราจะเห็นได้ว่าเงินบาทของเราได้แข็งขึ้นมามากเมื่อเทียบกับดอลลาร์ และ สอง การลงทุนระหว่างประเทศ อาจจะมีการเคลื่อนย้ายเงินทุนจากสหรัฐไปยังประเทศที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า อย่างเช่นเราจะได้เห็นตลาดหุ้นของเราได้โตขึ้นมามากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และ สาม ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ สินค้าโภคภัณฑ์ที่ซื้อขายกันในสกุลเงินดอลลาร์ อย่างเช่นน้ำมันอาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลง แต่อย่าเพิ่งคิดว่าการลดดอกเบี้ยจะเป็นเทรนด์ของโลกเสมอไปนะครับ เพราะในขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยมาอยู่ที่ ศูนย์จุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ธนาคารกลางของญี่ปุ่นได้ใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำเป็นเวลานานมากๆ หลายทศวรรษหลังจากที่ฟองสบู่แตกเมื่อกลาง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ญี่ปุ่นก็อาจจะมีเหตุผลในการขึ้นดอกเบี้ยดังนี้ หนึ่ง สัญญาณของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ การขึ้นดอกเบี้ยแสดงเห็นถึงความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกำลังฟื้นตัว และอัตราเงินเฟ้อเริ่มใกล้เข้าสู่เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ และ สอง การรับมือกับค่าเงินเยนที่อ่อนค่า การขึ้นดอกเบี้ยอาจจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับค่าเงินเยน และช่วยลดต้นทุนในการนำเข้าสินค้า โดยเฉพาะพลังงานและวัตถุดิบ แล้วเรื่องที่ทุกคนกำลังลุ้นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คืออนาคตของดอกเบี้ยของประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปและนี่ก็คือปัจจัยที่ต้องพิจารณาของประเทศไทยครับ หนึ่ง การที่เฟดลดดอกเบี้ยส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แต่ในทางกลับกันหากธนาคารแห่งประเทศไทยตัดสินใจลดดอกเบี้ยก็จะส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนลง ซึ่งการอ่อนค่าของเงินบาทอาจจะส่งผลดีต่อภาคของการส่งออก เนื่องจากสินค้าไทยจะมีราคาถูกลงในสายตาของผู้ซื้อจากต่างประเทศ แต่ยังไงก็ตามการอ่อนค่าของเงินบาทก็อาจจะส่งผลเสียต่อการนำเข้า โดยเฉพาะสินค้าและวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการผลิต ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงจำเป็นต้องพิจารณาผลกระทบทั้งสองด้าน อย่างรอบคอบในการตัดสินใจปรับอัตราดอกเบี้ย สอง ผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศไทย และยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า หากเงินบาทอ่อนค่าลงจากการลดดอกเบี้ย ก็อาจจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยว เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวในประเทศไทย ก็จะถูกลงสำหรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ แต่ยังไงก็ตามการอ่อนค่าของเงินบาท ก็อาจจะส่งผลให้ต้นทุนในการนำเข้าสินค้าและบริการที่จำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสูงขึ้น แต่ในทางกลับกัน การลดดอกเบี้ยก็อาจจะช่วยกระตุ้นการลงทุนและการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งอาจจะช่วยในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ สาม การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนและเสถียรภาพของระบบการเงิน ไทยมีระดับหนี้ครัวเรือนที่สูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การปรับดอกเบี้ยต้องระมัดระวังผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชน การลดดอกเบี้ยอาจจะช่วยลดภาระหนี้ แต่ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดหนี้มากขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงจำเป็นต้องรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน โดยการลดดอกเบี้ยมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงเช่น การเก็งกำไรในตลาดอสังหาริมทรัพย์ และ สี่ การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ และตลาดหุ้น อัตราดอกเบี้ยมีผลต่อการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ การที่ยังไม่ลดดอกเบี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เงินทุนของต่างชาติไหลเข้ามาในตลาดหุ้นของประเทศไทยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา การรักษาดอกเบี้ยให้ในระดับที่เหมาะสมอาจจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจระยะยาวและ ห้ ห้า ความสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจและการควบคุมเงินเฟ้อ เช่นเดียวกับในทุกประเทศ ถึงแม้ว่าการลดดอกเบี้ยอาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็อาจจะนำไปสู่เงินเฟ้อที่สูงขึ้นในอนาคต จึงเป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะต้องติดตามสถานการณ์เงินเฟ้ออย่างใกล้ชิด และปรับนโยบายที่จำเป็น และนี่คือบทเรียนและข้อสังเกตสำหรับนักลงทุนและผู้กำหนดนโยบาย แต่ละประเทศมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ความท้าทาย และเป้าหมายที่แตกต่างกัน การนำนโยบายของประเทศหนึ่งไปใช้กับอีกประเทศหนึ่ง โดยที่ไม่พิจารณาบริบทอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์การตัดสินใจของประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ประเทศขนาดเล็กและกำลังพัฒนาต้องมีกลยุทธ์ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก และการใช้นโยบายการเงินอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่มีความซับซ้อน อาจจะต้องใช้ร่วมกับนโยบายการคลัง นโยบายโครงสร้าง และการปฏิรูปเศรษฐกิจในด้านต่างๆ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศมีปัจจัยและสถานการณ์ที่แตกต่างกัน การตัดสินใจในเรื่องของดอกเบี้ยจึงไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัว สหรัฐอเมริกาในฐานะเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก มุ่งเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการควบคุมเงินเฟ้อและการรักษาการจ้างงาน โดยการตัดสินใจของเฟดส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อเศรษฐกิจของโลก ญี่ปุ่นซึ่งเผชิญกับภาวะเงินฝืดมาเป็นเวลานาน กำลังพยายามออกจากยุคของนโยบายดอกเบี้ยต่ำ และการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของนโยบายการเงินของญี่ปุ่นและสำหรับประเทศไทยในฐานะของเศรษฐกิจขนาดกลาง ต้องพิจารณาปัจจัยที่ซับซ้อนมากขึ้น ทั้งเรื่องของค่าเงิน การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และหนี้ครัวเรือน การตัดสินใจต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อภาคส่งออก การท่องเที่ยว และความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารแห่งประเทศไทยต้องระมัดระวังในการรักษาสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน สำหรับนักลงทุนและผู้สนใจเศรษฐกิจ การติดตามและทำความเข้าใจกับนโยบายการเงินของประเทศต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดการเงิน อัตราแลกเปลี่ยน และโอกาสทางธุรกิจในระดับโลก และขอบคุณที่ได้รับฟังมาถึงตรงนี้ ติดตามสถานการณ์ที่น่าสนใจกับเราต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ